ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ แอทเซ็นทรัลเวิลด์ การเดินทางมาที่นี่ไม่ยากเลยก็คือถ้าเป็นการเดินทางโดยสาธารณะให้เลือกลงที่สถานี BTS สยามที่อยู่ติดกับสยามพารากอนนั่นเองและ โรงแรมแห่งนี้อยู่ตรงที่เดียวกับห้างเซ็นทรัลเวิลด์เดินเข้ามานิดเดียวก็จะเจอกับโรงแรมแห่งนี้และก็ต้องขึ้นมาเช็คอินตรงบริเวณล็อบบี้ นั่นเองที่เช็คอินก็สวยงามหรูหราสามารถเช็คอินได้ในช่วงเวลาบ่าย 3และเช็คเอาท์ได้ในช่วงประมาณเที่ยงของอีก1วันใครที่อยากจะขอ Early Check In หรือ Late Check Out ก็ลองติดต่อสอบถามกันมาดูเผื่อจะได้ใช้สิทธิ์ตรงนั้นนะเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศโดยรอบของโรงแรมตามกันมาดูได้เลย ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์เนาะเดี๋ยววันนี้เรามาพักใจกลางกรุงเทพมหานคร ก็คือโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรม 5 ดาวที่อยู่ใน เครือของเซ็นทรัลเวิลด์อยู่แถวประตูน้ำราชประสงค์ประมาณนี้ ก็หาไม่ยากเนาะอยู่กลางในกลางเมืองของกรุงเทพมหานครเลย เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศในห้องว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ฝั่งนี้พอเข้าประตูมาปุ๊บเนี่ยนะ เราจะเจอกับตู้เสื้อผ้าแบบโมเดิร์นโดยที่ไม่มีประตูปิด นะ มีไม้แขวนเสื้อให้ มีชุดคลุมแบบนี้ให้สำหรับ2ท่าน นะ และตรงนี้สามารถวางกระเป๋าได้ มีไฟฉาย มี ที่แขวนเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟสำหรับใช้วางสิ่งของที่มีค่า ในลิ้นชักแต่ละอันก็จะมีถุงใส่ของสำหรับซักรีด แล้วก็ไดร์เป่าผมนะ เป็นมาตรฐานของหลายๆโรงแรม แล้วก็มีที่วางรองเท้า ตรงนี้ นะ นี่เป็นห้องสไตล์โมเดิร์น มีกระจกอยู่มุมนี้ แล้วก็มาอีกนิดนึงก็จะเป็นตู้ตรงนี้ เอ๊ะ มันคืออะไรจริงๆแล้วมันคือตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ฝั่งขวามือ ตู้เย็นก็ทั่วไปเนาะ มี น้ำดื่มให้ประมาณนี้ ตู้เย็นแบบมินิ และทางซ้ายมือก็ เป็นเหมือน มินิบาร์เล็กๆ ก็จะมี พวก แก้วน้ำ แล้วก็มี เป็นชากาแฟมีแก้วทำกาแฟเป็นต้น และสุดท้ายก็จะมีที่ใส่น้ำแข็งรวมไปถึง กาน้ำร้อนเป็นต้น อันนี้ก็จะออกแนวโมเดิร์นนิดนึง นะ จริงๆตอนแรกฝั่งขวามือนะเรานึกว่าเป็นตู้เสื้อผ้านะแต่ว่ามันไม่ใช่ นะ มาอีกโซนหนึ่งเป็นโซนของ ห้องนอนจริงๆแล้วอยู่ห้องเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเป็นสัดเป็นส่วนนิดนึงมาตรงนี้เป็นมุมโต๊ะทำงาน แล้วก็มีโทรทัศน์ อยู่ใกล้ๆอันนี้พาชมบรรยากาศโดยรอบในห้องก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงนอน one bed เป็นแบบ king size สำหรับ2ท่าน ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนได้มีกรอบรูปสวยงาม นะบนหัวเตียงมีอะไรบ้าง มีเป็น ลิ้นชักสำหรับใส่ของมีโทรศัพท์มีอะไรเอ่ยรีโมททีวีช่องนั้นช่องนี้ เก๋ไก๋แล้วก็มีสวิตช์ไฟแบบ Master On Master Off Night Light หรือว่า Ambience เป็นต้นแล้วก็มีปลั๊ก สำหรับเสียบปลั๊กสายชาร์จโทรศัพท์มีโคมไฟที่ไฟอ่านหนังสือเป็นต้น ก็มีความเป็นไทยโมเดิร์นนะมีความเป็นไทยโมเดิร์น แล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นกันมีโคมไฟ แล้วก็มีลิ้นชัก สามารถ มีประโยชน์ใช้สอยได้นะประมาณนี้เดี๋ยวพาชมวิวด้านนอกซิเป็นยังไง อันนี้เหมือนเราจะได้ห้องมุมนะ เราพักใกล้ๆกับตึกใบหยก เดี๋ยวขอเปิดม่านแป๊บนึง ตรงนี้ มุม กลางวันเนาะก็จะเป็น มุมแบบกว้างๆเลยนี่ เห็นเป็นตึกใบหยกอดีตเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย แล้วก็อมารี โรงแรมอมารี ข้างล่างนี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะ ที่เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ เราได้เห็นวิว ของกรุงเทพมหานคร แบบกว้างๆเลย มีม่านสองแบบเนาะแบบม่านบางกับม่านทึบ ใครชอบแบบบางก็สามารถปิดได้หรือว่าใครชอบแบบ มืดๆก็ปิดได้แบบนี้ เดี๋ยวพาไปชมในห้องน้ำต่อ ในห้องน้ำมีอะไรกันบ้าง อ่ะ ตรงนี้เมื่อกี้เป็นประตูแบบเนียนๆเนาะคราวนี้ก็เปิดมาแล้ว เจออันดับแรกเลยก็คืออ่างอาบน้ำลายหินอ่อน แอบหรูหราแล้วก็มี เป็นบาธโฟมให้ด้วยสำหรับแช่หอมๆ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ นี่มีแบบ rain shower แล้วก็มีแบบฝักบัว มีสบู่แชมพูให้ ปิดประตูได้ อ่ะ พอมาอีกฝั่งนึงตรงนี้เป็นแยกเป็นโซนเป็นสัดเป็นส่วนได้ดีมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นชักโครกโถสุขภัณฑ์มีโทรศัพท์ให้ด้วย ทิชชู่เอ่ยภาพ นะเป็นเหมือนเป็น3ล็อกเลยล็อกขวาเป็น โถส้วมตรงกลางเป็น อ่างอาบน้ำแล้วก็ตรงซ้ายมือก็จะเป็นที่อาบน้ำ ตรง ข้ามกับอ่างอาบน้ำก็จะมีถังขยะให้มีชั่งน้ำหนักมีผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดหน้า อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าแล้วก็กระดาษทิชชู่ แล้วก็ปลั๊กให้ นี่ก็มีสบู่มี น้ำดื่มใช้ล้างหน้าแปรงฟันหรือว่า แปรงฟันยาสีฟันที่คลุมผม ทั่วไปเป็นต้นรวมถึง มีครีมบอดี้โลชั่นทาผิวด้วย นะตรงนี้ก็จะเป็นกระจกที่สวยงาม มีกระจกเล็กไว้ส่อง อย่างชัดเจน ประมาณนี้อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรวมของในห้องน้ำ เนาะก็มีประมาณนี้ห้องพักของเรา โอเค ต่อมาเราจะพาไปชมฟิตเนสเซ็นเตอร์ตรงนี้เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มเลย พื้นที่กว้างขวางมีอุปกรณ์ออกกำลังกายให้เลือกเล่นอย่างมากมาย ใครที่ชื่นชอบเครื่องเล่นชนิดไหนก็สามารถใส่ชุดให้พร้อมและมาออกกำลังกายกันที่นี่ ถัดออกมาเป็นโซน outdoor ก็จะมี swimming pool tennis court แล้วก็ Lotus Garden หรือสระบัวเล็กๆ ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดปานกลางไม่เล็กไม่ใหญ่ เหมาะกับการมานอนพักผ่อนอาบแดด และเล่นน้ำคลายร้อน ตอนเย็นหรือตอนเช้าก็บรรยากาศค่อนข้างดีมากเลยมาถ่ายรูปรับลมชมวิวสวยๆกัน ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าที่นี่มีโซนฟิตเนสถึง 2 โซนด้วยกัน โซนนี้ที่พามาชมจะเป็นโซนที่ค่อนข้าง private คนเล่นน้อย ใครที่ชอบความสงบเงียบก็สามารถมาเล่นฟิตเนสแยกต่างหากที่อีกโซนหนึ่งได้เลย และ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศภายนอกของ ตัวห้องว่ามีอะไรกันบ้าง เช่น มีอ่างจากุชชี่ด้วยเป็นจากุชชี่ ที่เห็นวิวตึกสวยงาม ใครชอบเล่นน้ำและถ่ายรูปก็เหมาะมากๆเลยที่จะมาตรงจุดนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง บอกได้เลยว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ให้คำแนะนำและให้การปรึกษาได้เป็นอย่างดีมาก นี่ก็คือแสงสุดท้ายของวันนี้นั่นเอง เห็นวิวของสยามพารากอนด้วยที่ว่าเรามาในช่วงของวันเกิดนะ เราก็เลยได้ request birthday cake ไป และนี่ก็คือโฉมหน้าเค้กของเราในวันนี้ เป็นชิ้นแบบมินิน่ารับประทานมากเลย เป็นแนวช็อกโกแลตเค้กนั่นเอง ในตอนค่ำเราก็ได้ขึ้นไปที่โซนบาร์อูโนมาสถ้าอ่านไม่ผิดนะ ก็จะเป็นชั้นบน เกือบบนสุดเลย เกือบถึง rooftop และก็มา รับ Welcome Drink ที่นี่ก็จะเห็นวิวตึกใบหยก แล้วก็ บรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ตกดิน สำหรับคืนแรก Good Night ราตรีสวัสดิ์ Good Morning สวัสดียามเช้า และตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาของอาหารเช้า breakfast time นะอาหารหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ขนมนมเนยต่างๆข้าวหวาน มี เค้ก มี อาหารก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารเช้าแบบอเมริกัน breakfast มีมากมายหลายอย่างให้เลือกชม เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศอาหารว่ามีอะไรกันบ้างตามไปดูกันได้เลย และนี่ก็คืออาหารเช้าของเรานั่นเอง น่ากินมากๆเลย แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย